สวัสดีค่ะทุกๆคนนุ้ยเดวิสนะคะ วันนี้จะมาซื้อต้นไม้นะคะ สวัสดีจากรัฐจอร์เจียนะคะ เดี๋ยวเราไปดูต้นไม้กันว่าเราจะได้ต้นไม้อะไรนะคะ ตอนนี้กำลังดูนะคะว่าจะเอาต้นเล็ก ส่วนสูงต้นเนี่ยเท่านุ้ย หรือว่าจะเอาต้นที่สูงสูงนะคะสองเท่าของตัวนุ้ยนะคะกำลังดูอยู่ว่าจะเอาต้นเล็กหรือว่าเอาต้นใหญ่นะ ตอนนี้นะคะก็กำลังตัดสินใจอยู่ว่าจะเอาต้น ต้นเล็กสูงประมาณนี้เท่านุ้ย หรือว่าจะเอาต้นที่ใหญ่สูงกว่าตัวนุ้ยนะคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยกำลังตัดสินใจกันอยู่ เพราะว่าต้นที่เราอยากได้เนี่ย ขายไปแล้วนะคะ <laughs> ขายดีมากนะคะ ต้นเครปโมโดนะคะ แล้วก็ไม่ถูกเลย ต้นหนึ่งก็ ประมาณ
There's one here on the clearance.
สามพันห้า
Did you see that?
ต้นเล็กเท่านุ้ยนะ แต่ถ้าเป็นต้นแบบสูงกว่านุ้ยเนี่ยก็เกือบประมาณ
With the red tag. The only thing I wonder about
ประมาณเกือบหกพันอะหกพันกว่าบาท เออหกพันกว่าบาทนะคะ
says like one twenty-seven.
อันนี้ก็เป็นสวนที่เขาขายดอกไม้ต้นไม้ไม้ประดับนะคะนี่นะ วันนี้ก็ไม่มีคนนะคะ เพราะว่ามันเป็นวันธรรมดานะคะไปขนของใส่รถก่อนนะ สวัสดีนะคะ นุ้ยเดวิดจากรัฐจอร์เจียค่ะ เรากำลังจะมาดู ต้นไม้นะคะ อันนี้คือต้นแมกโนเลีย ต้นแมกโนเลียเขาจะมีดอกสีขาวแบบนี้เลยค่ะ นี่ อืม กลิ่นหอมด้วยนะคะทุกคน How much
I don't know. I don't have a price.
Do you see it price? No.
I can ask the lady.
Oh, it smell good.
Yeah.
Smell it, honey. Smell.
Very nice.
Oh, yeah, honey. กลิ่นหอมมากนะคะ ทุกๆคน นี่ เรากำลังจะดูราคานะคะ เพราะว่ามันไม่มีป้ายบอกนะ นี่ค่ะดอกสีขาว เวลาเขาออกดอกเยอะๆ กลิ่นหอมมากๆเลยค่ะ นี่นะคะ นี่นะคะ ดอกของเขาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ถ้าออกดอกเยอะๆก็จะสวยมาก แล้วก็หอม กลิ่นหอมมากๆเลย หอมค่ะ หอมมากๆเลยนะคะ อืม แล้วก็จะมีดอกเนี่ยนะคะ ที่เขาเป็นแบบกำลังจะบานนะคะ คล้ายๆว่ากำลังผลินะคะ ดอกเยอะอยู่ค่ะทุกๆคนนี่นะคะ ดอกเยอะอยู่นะ ดอกข้างบนนะคะ สำหรับต้น crepe myrtle นะคะ crepe myrtle ถ้านุ้ยออกเสียงผิดยังไงต้องขออภัยนะคะ คือต้นนี้ ดอกเขาจะมีหลากหลายสีมากๆเลยนะคะ นี่นะคะ ที่รัฐจอร์เจียจะเห็นต้นนี้เนี่ยค่อนข้างเยอะเพราะว่า น่าจะเป็นต้นไม้ที่ประจำท้องถิ่นนะ คิดว่านะคะ แล้วก็ดอกเยอะ It's hot for you honey.
Yeah, I can't be out in the sun
โอเค
too long.
เดี๋ยวเราไปดูทางด้านนู้นนะคะ เขาจะมีหลายสีนะ จะมีสีขาว สีชมพูเข้ม ชมพูอ่อน สีแดง หลากหลายสีนะคะ แล้วก็ที่นี่ราคาไม่แพงนะคะ ขับมาที่ Fayetteville ที่รัฐจอร์เจียนะคะ นั่นคือสีขาวนะคะ สีขาว นุ้ยกับสามีกำลังดูสีที่มันเป็นแบบสีชมพูออกแดงๆโอเค
So let's make a decision.
นี่นะคะ Which one do you want? Which color?
Up to you.
I I want this color, honey, the dark. But you want the red, right? You want this color?
Doesn't doesn't matter to me. Whatever makes you happy.
เดี๋ยวเราจะซื้อต้น ต้นนี้ค่ะ ต้นนี้เลย ราคา หกสิบเก้า ดอลลาร์ เก้าสิบเก้า เซนต์นะคะ ก็ตีซะว่า เจ็ดสิบ ดอลลาร์ แล้วก็เดี๋ยวมีภาษีเพิ่ม มี tax เพิ่มนะคะ เจ็ดสิบ ดอลลาร์ ตอนนี้ก็คูณ สามสิบห้า บาทไปนะคะ ว่าเป็นเงินเท่าไหร่นะ นี่นะคะ เลือกซื้อเป็นสีแดงนะคะ ก็คือสี สีนี้ค่ะ เลือกซื้อเป็นสีนี้นะคะ เวลาเขาออกดอก มีหลากหลายสีนะคะ ก็มีสีขาว มีสีขาวนะคะ สีชมพู สีชมพูเขาจะมีหลากหลายสีชมพูนะคะ ชมพูเข้ม ชมพูอ่อนนะคะ อันนี้ก็เป็นสีชมพูแบบสีเข้มนะคะ สีชมพูอ่อนเนี่ยที่บ้านที่ออสตินก็เคยมีสีชมพูอ่อนอยู่ที่หน้าบ้านนะ เราเลือกเป็นสีนี้ค่ะ สีแดง สีแดงเข้มนะคะ สีแดงเข้มเขาจะเป็นงี้ แต่สีม่วงอ่อนก็จะเป็นแบบนู้น สีม่วงอ่อนนะคะ นี่ เวลาเขาจะออกดอกมันก็จะเป็นแบบแบบนี้นะคะ โอ เค
Yeah, we'll, we'll get this. I'm just gonna buy some little vines.
นี่นะคะ แล้วก็เดี๋ยวไปซื้อต้นไม้เพิ่มนิดหน่อยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวไปจ่ายเงิน นี่นะคะ นี่ก็เป็นพวกต้นไม้ที่อยู่ในร้านนะคะ มีเจ้าหน้าที่มาลากต้นไม้ไปให้สามีนุ้ยไปหยิบดอกต้นไม้เพิ่ม ได้ต้นไม้มาหนึ่งต้นแล้วก็ เอ่อไม้ประดับต้นเล็กๆนะคะ มาอีก สามสี่ต้นนะคะ เพราะว่าตอนนี้ นุ้ยก็ไม่ได้ทำงานนะคะ แล้วก็สามีเขาก็เกษียณแล้ว ก็เลยจัดสวนที่บ้านใหม่กันนะคะ ไปจ่ายเงินกัน ต้นที่เห็นก็คือแมกโนเลียนะคะ ต้นใหญ่มากเลย นี่สังเกตจากตัวคนนะคะ ต้นแมกโนเลียที่นุ้ยโชว์ให้ดูที่เป็นดอกสีขาวๆนะ เวลาเขาใหญ่เนี่ยใหญ่มากๆ